โอ้ยพี่น้องกว่าสิได้มา เบิ่งเบิ่งอ่ะหมูลวกหมูต้มหมูจุ่มก็ว่ากันไป อยากฮ้อนๆ ว่าสิกินดิบกินบ่ได้มื้อนี้วันพระ <laughs> แก้วแก้วตาแดงแก้วคือแก้วอีหลี แก้วอีหลีแก้วอีหลอนี่ล่ะบ่แม่นแก้วอีเหล ผัก มีกะหล่ำกับผัก สลัด โอ้ยอยากพี่น้องอยาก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 มีเด้อหมูเบิ่งหมูเบิ่งหมูเบิ่งหมู คุ้มเฮ็ดจนบ่แห้ง หุ่นหมอรัวๆอยู่หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะอีหลีอันนี้ กระทะทอดไข่ เอาวุ้นเส้นเดี๋ยวใส่ผักก่อน น้ำมันอันต้มถาสองเทียแล้ว โอ้ย มีกระหล่ำกับผักสลัดสองอย่าง ขออนุญาตหั่น <laughs> นี่บ่ได้กินเลยคือเพิ่นดอกอันเกาหลีเกาหลี ผู้เดียวมื้อนี้ผู้เฒ่าออกบ้านบ่ทันได้ได้ ให้อากาศมันดีขึ้นจักหน่อยก่อน ทับพี่เลยหมูกระทะต้องใส่ทับพี่เลย อือหือ อืม ข้างบ้านมันซ่อมเครื่องเสียง <laughs> ของข่อยซ่อมแล้วแล้ว เออก็ดีได้แล้วก็วุ้นเส้นละมื้อนี้หั่น วุ้นเส้นแห้งเออเอาลงไปก่อน มากินวุ้นเส้นแห้งแบบนี้บ่มักแช่น้ำ โอ้ย ข้าตาโวยๆอยู่โทรศัพท์พี่ตัดแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเข้าหมูกัน ไปเส้นเพิ่นมาไปเส้นเพิ่นมา วันพระ ขายยางละที่สามสิบบอกเขาที่ผ้าขาย เอาลงก่อน โอ้โห เอาเอาลงลงจักหน่อย โอ้ยพอ จานมาให้อีละเอาจานมาให้แม่นะลูก ลูกกระทะ บ่กินสุกเลยพี่น้องเด้อมาค่ะกิน หมูกระทะหมูกระทะอีเลียนี่หมูกระทะหมูจุ่มหมูลวกหมูต้มก็ว่ากันไป สวัสดีค่ะมา เห็นเพิ่นกินก็อยากเนาะเฮ็ดไปตามมีตามเกิด <laughs> อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อ มากินข้าวน้ำกันข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลย เด็กเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ถ้ามีแห้งสิลงถ้าบ่หนาวแห้ง ถ้าบ่หนาวแห้งก็สิ รอบนึงอยู่ ถ้าหนาวแห้งก็จบกันไปเลย <laughs> หนาวอีหลีเลยพี่น้องหนาวมันหนาวเย็น เพราะว่าข่อยสู้อากาศหนาวบ่ได้ ผู้เฒ่าแล้วเลยออกบ่ได้ทั้งหนาวทั้งลม ผู้ละเมดผู้ละจังสิได้ออกมา มาค่ะโอ้ยใส่จานนี่ไงเน้นผัก ได้หมูมาเจ็ดขีดบ่ถึงโลดอก กับวุ้นเส้นห่อหนึ่งห่อเครื่องพุ่น เพราะว่า ของเก่ามันเหลืออยู่ กินแบบนี้มันยังบ่ตาย กินข้าวเหนียวเข้าไปแล้วโอ้ยความหวานเบาหวานขึ้นความดันเบาหวานขึ้น แก้วกับพุด เผ็ดอีดีเด้บ่ได้เว้าอีเด้คั่วเองตำเองเลยผสมกับซื้อมา บ่มากแต่ว่ามาเอาเลย บ่ใส่น้องมันเอานี่แหละ มาเอาเลยเด้อ หิวแล้วล่ะอะไรล่ะสิไปหยอดน้ำส้มกินแล้วก็ได้ งานงานก็คืองานนะพี่น้องบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เส้นเพิ่นไว้หลายสองล้าน <laughs> อีกร้านหนึ่งเดือนละเที่ยอีกร้านหนึ่งเส้นคู่มือเพราะว่าแนวกิน มา อืม อืม อืมห่อนๆก็มีแห้งเลย อืม ไม่กระทะเดียวเลย <laughs> บ่ได้สองกระทะหรอก มันสินห่อนึงจบข้าวแล้ว <laughs> อ๋อจะตัดข่อยเด้ นางว่าคนจำหมดมือว่านหนูขึ้น เฮ็ดถือเฮ็ดปิดเฮ็ดไปตามภาษา ขอสิบนาทีแหน่หัวหน้าอย่าฟอดตัดเด้อ อืมทานเดือด อืม จะฟอดตากดเดี๋ยว ก็กินก่อน <laughs> อืม อืมให้ก็กินวุ้นเส้นกันเลย เบิ่งอาการหมูก็คือไปบ่ได้แล้วโอ้วุ้นเส้นห่อนึงพุ่น มาให้มาเย็นก่อน นี่แหละข้าวเช้าข้าวเที่ยงพี่น้อง ท่านี้ก็โอแล้ว อืมที่เหลือหมูก็ให้ลวกเอาละบัดนี้ <laughs> เอ้ามีลูกชิ้นอยู่ใส่บูลูกชิ้น <laughs> ซื้อลูกชิ้นเพิ่นมาเรียกอยู่ใส่ ไม่ผู้เฒ่าไปหมดแล้วบุเลย โทรศัพท์จัด ให้มันเย็นตักมามันเย็นก่อน อืม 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 หมูกระทะบ้านนอก อืม ถ้ากล้องตัดกันอย่าว่ากันเด้อ <laughs> นักตัดไปโลด ถ้าบ่ตัดให้ตัดเอง ความลบความจำ มัดเกินเลย
ตัวเจ้า ในน้ำของผู้บ่าวเก่า จังเป็นคือแต่เก่า
รสชาติ
ก็ดีใจ
มันฮ้อน
นำผู้สาวเก่า เอ้ยคนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้า
อื ม ว่ากันเด้อเพิ่นซ่อมเครื่องเสียงใกล้ปีใหม่เขาจะเอาเครื่องเสียงมาซ่อมหลาย ข้อยก็ซ่อมคือกันข้อยซ่อมแล้วแล้ว
ละบอน คำ ยังติดบ่
เฮ้ย
แฟนเก่าของเจ้า
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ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 มีแห้ง บ้านนอกแบบนี้ล่ะบ้านนอกคอกนา บ้านนอกก็ข่อยผู้เดียวนี่ล่ะ อืม แซ่บอ่ะ หูว่าผู้เฒ่ากินหยัง <laughs> ทอดลูกชิ้นแล้วก็ ของหวานแล้วก็ ข้าวสวยแล้วก็ หมูทอด เฮ้อ เพิ่มเข้าไปอีกน้ำหนัก <laughs> ฮะ สิพอแล้วเด้บัดนี้ย่านโทรศัพท์ตัด อืม หม้อกระเดือด อืม เจ้าเที่ยงแรงพอกะที่แล้วก็ผู้เส้นฮ้อนี่แหละ <laughs> โอ้ยเผ็ดสะใจพี่น้องบักพริกกับกล้วยเองตำเอง ซื้อเพิ่นมาสิบบาท กล้วยเองตำเองเลย ซื้อเพิ่นมาสิบบาทมันบ่เผ็ด อืม เอาเด้อสามีเด้อคำสุดท้ายเด้อพี่น้อง หลายๆเพิ่นสิรำคาญ <laughs> เหี่ยปากเหี่ยคอกับปานนั้น <laughs> อืม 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 กินต่อ ขอบคุณค่ะ <laughs> ปิดได้ป่ะเนี่ย ยื้อไก่เลยพวก อืม อืม